ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากที่เก็บของบางอย่างและเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเฉินเซี่ยงจึงออกการเดินทางอย่างโดดเดี่ยวไปยังเมืองโหวหวางด้วยความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ตราบใดที่คู่แข่งของเขามีระดับความแข็งแกร่งไม่เกินระดับ8ขอบเขตนักสู้ย่อมเป็นการยากที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นภัยคุกคามทั่วทั้งจักรวรรดิแห่งนักสู้ตอนใต้มีนักสู้ที่บรรลุความแข็งแกร่งระดับ8ขอบเขตนักสู้ไม่มากนัก ดังนั้นเฉินเทียนหูจึงมั่นใจในความปลอดภัยของเฉินเซี่ยงระยะทางระหว่างเมืองโวหูไปยังเมืองโหวหวางค่อนข้างไกลผู้คนที่สัญจรเดินทางอย่างน้อยๆต้องใช้เวลาประมาณ5หรือ6วันจึงจะทำให้พวกเขาไปถึงจุดหมาย ระหว่างทางล้วนไม่พบอันตรายใดๆเว้นแต่ผู้คนจะใฝ่หาความตายโดยการพยายามเข้าไปยังภูเขาแห่งป่าที่พบสัตว์อสูรผ่านไปมาอยู่บ่อยครั้งเจ้าเด็กเหลือขอ ตอนนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเข้าสู่นิกายผู้ฝึกตนเหล่านั้นการแข่งขันภายในนิกายเหล่านั้นรุนแรงอย่างมากหากเจ้าไร้ซึ่งความแข็งแกร่งที่สมบูรณ์พร้อมเจ้าคงทำได้เพียงสร้างความอัปยศอดสูให้แก่ตัวเจ้าเอง เข้าใจแล้วพี่สาวยู่อยู่เฉินเซี่ยงรู้สึกอบอุ่นภายในใจเล็กน้อยเนื่องจากหาได้ยากยิ่งนักที่สาวงามเย็นชาเช่นนางจะห่วงใยเขาในตอนนี้เฉินเซี่ยงออกห่างจากเมืองโวหูมาไกลมากแล้ว และตอนนี้ได้เดินทางมาถึงถิ่นทุนกันดารแล้วนี่เป็นครั้งแรกของเขาที่ได้ออกมาจากเมืองโวหูไกลขนาดนี้เขารู้สึกตื่นเต้นอยู่ภายในใจแต่กระนั้นเขายังคงตื่นตัวอยู่เสมอในยามค่ำคืน ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิดเฉินเซี่ยงหยุดอยู่ใกล้ๆป่าขณะที่เขาเดินบนทางดินเฉินเซี่ยงสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวบางอย่างข้างหลังเขาโถเอ้ยบิดาข้าตามมาด้วยหรือนี่นอกจากนี้มันยังมีหลายคนอีก เฉินเซี่ยงก่นด่าอยู่ในใจขณะที่เขาเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเขาโคจรปราณแท้จริงรวบรวมไว้ที่เท้าซึ่งทำให้เขาสามารถหลบหรือจู่โจมได้อย่างรวดเร็วตลอดเวลาอย่ากลัวไปรอให้มันออกมาก่อน ถ้าเจ้าไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้จึงค่อยหนีเจ้าสามารถหนีได้อย่างง่ายดายด้วยความช่วยเหลือของปีกแห่งหงเพลิงซูเหมยเหยาส่งกระแสจิตให้เฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงตอบด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ ข้าไม่ได้กำลังกลัวข้าแค่อารมณ์ไม่ดีพวกมันสะกดรอยตามข้าเช่นนี้มานานเท่าใดแล้ว พวกมันตามข้ามาตั้งแต่เมืองโวหูหรือไม่ไร้ประโยชน์จริงๆเจ้าถูกตามตั้งแต่ต้นแล้วเป่ยอยู่อยู่กล่าวอย่างดูถูกซึ่งทำให้เฉินเซี่ยงอารมณ์เสียมากขึ้นเฉินเซี่ยงหันไปพร้อมกล่าวอย่างเย็นชา พวกเจ้าเริ่มตามข้ามานานเท่าใดแล้วโผล่หัวออกมาซะหลังจากที่เขาตะโกนกลุ่มบุรุษสวมหน้ากากพร้อมผ้าคลุมสีดำ5คนก็ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าเขา เขาจำได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เขาได้ช่วยเหลือผู้เยาว์จากตระกูลสู้รับมือกับมือสังหารชุดดำบางคน แต่เขาคาดไม่ถึงว่าเขาจะถูกหมายตาจากคนเหล่านี้ด้วย ชายชุดคลุมดำทั้ง5คนได้ตามเฉินเซี่ยงมากตั้งแต่เมืองโวหูแล้ว เพียงเพราะเฉินเซี่ยงระมัดระวังตัวอย่างมากตั้งแต่ออกเดินทาง ทำให้มือสังหารเหล่านี้ลอบจู่โจมเขาได้ยากมากขึ้น แต่ตอนนี้พวกมันถูกเฉินเซี่ยงพบแล้ว ฉะนั้นพวกมันมีทางเลือกเพียงหนึ่ง คือปรากฏตัวออกมาเพื่อต่อสู้กับเฉินเซี่ยง มีเพียงดวงตาของมือสังหารเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่ามันดูด้านชาอย่างมาก เห็นได้ชัดเจนว่าพวกมันมีประสบการณ์ช่ำชองในด้านนี้ ทันทีที่พวกมันปรากฏตัวขึ้น แต่ละคนหยิบกระบี่สีดำออกมาจากกระเป๋าพร้อมกับถ่ายปราณแท้จริงลงไปทันใดนั้นพวกมันยกกระบี่ขึ้นสูงพร้อมกับกระโดดพุ่งเข้าหาเฉินเซี่ยงแม้ว่าการกระทำของมือสังหารทั้งห้าจะดูธรรมดาสามัญ แต่ในขณะเดียวกันมันกลับรวดเร็วและเหี้ยมโหดในจังหวะที่พวกมันกระโดดประกายเปลวเพลิงปรากฏอยู่ในดวงตาเฉินเซี่ยงปราณที่ร้อนแรงโหมขึ้นจากทั่วร่างของเขา ทันใดนั้นปรากฏปราณแท้จริงแห่งหงเพลิงถ่ายเทศลงสู่แขนทั้งสองข้างมือข้างขวาพลุ่งพล่านไปด้วยรัศมีอันรุนแรงพร้อมกับปรากฏเป็นแส้ยาวที่เกิดจากการควบแน่นของปราณแท้จริงแห่งหงเพลิง สะบัดฟาดไปยังมือสังหารทั้งห้าคนอย่างรวดเร็วขณะที่ตวัดผ่านมือสังหารทั้งห้าผ้าคลุมของพวกมันพลันลุกมาเย้ในทันทีพวกมันทั้งห้าคนต้องยอมแพ้แก่การจู่โจมของเฉินเซี่ยงพร้อมกลับล่าถอยออกไป ถ้าเปรียบเทียบกับเปลวเพลิงก่อนหน้านี้เปลวเพลิงที่กำลังมาถึงในตอนนี้น่าหวาดกลัวยิ่งกว่ามือสังหารไม่อาจต้านทานเปลวเพลิงนี้ได้แม้กระทั่งบางคนยังต้องทิ้งชุดคลุมไปเฉินเซี่ยงแสดงสีหน้าเยาะเย้ย แส้ไฟที่อยู่ในมือของเขาฟาดไปยังศีรษะของมือสังหารคนหนึ่งอย่างเลือดเย็นแรงระเบิดตามมาหลังจากแส้สัมผัสกับมือสังหารตามด้วยรัศมีเปลวเพลิงที่ร้อนแรงแผ่เผามือสังหารคนนั้นจนกระทั่งกลายเป็นเถ้าถ่าน เพลิงแห่งหงเพลิงย่อมไม่ใช่เพลิงธรรมดาสามัญ มันถูกบ่มเพาะมาจากทักษะศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นอำนาจการเผาผลาญของมันจึงไม่อาจเทียบได้ ความแข็งแกร่งของมือสังหารทั้งห้ามีเพียงแค่ระดับ5ขอบเขตนักสู้ ด้วยความแข็งแกร่งของพวกมันการพยายามสังหารเฉินเซี่ยงคือสิ่งที่มันปรารถนา เฉินเซี่ยงเริ่มโบกสะบัดแส้เพลิงจนกลายเป็นระลอกคลื่นอีกครั้ง เพียงพริบตาเดียวแส้เพลิงได้ฟาดไปยังมือสังหาร3คนและสังหารพวกมันในทันทีเพียงความช่วยเหลือของสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง ย่อมเป็นไปได้ที่จะควบแน่นปราณแท้จริงให้กลายเป็นอาวุธที่แข็งแกร่ง พี่ยู่อยู่ท่านมีวิธีทำให้พวกมันพูดหรือไม่ เฉินเซี่ยงจับมือสังหารที่เหลือไว้ แต่พวกมันปฏิเสธที่จะพูดเป่ยอยู่อยู่ยิ้มอย่างเย็นชาพร้อมกล่าว เจ้าถามได้ถูกคนแล้วเพียงทำตามคำแนะนำของข้าเริ่มจาก ใช้มือข้างหนึ่งจับหัวของมันไว้ จากนั้นควบแน่นสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเจ้า โคจรพวกมันตามที่ข้าบอกอย่างแรกแบ่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าออกเป็น6ส่วน จากนั้นถ่ายสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ลงไปในหัวของมันด้วยตำแหน่งที่ต่างกัน6ตำแหน่งอีเฉินเซี่ยงปฏิบัติตามในทันทีวิธีนี้ง่ายต่อการทำความเข้าใจและผลลัพธ์ของมันก็รวดเร็วอย่างมาก ดวงตาของมือสังหารเปลี่ยนเป็นเหม่อลอยและสูญเสียประกายในดวงตาไป นอกจากนี้เขายังไม่พยายามต่อสู้ขัดขืนดังเช่นก่อนหน้านี้ ตอนนี้เจ้าถามเขาได้แล้ว ไปอยู่อยู่กล่าวเฉินเซี่ยงยกย่องวิธีที่ลี้ลับของไปอยู่อยู่ จากนั้นเขาจึงถามมือสังหารว่าใครเป็นผู้ส่งเจ้ามาสังหารข้า ผู้อาวุโสลำดับที่7แห่งตระกูลเหยา น้ำเสียงของมันแข็งกระด้างและไร้ซึ่งร่องรอยของอารมณ์ความรู้สึกใดๆร่องรอยแห่งความโหดเหี้ยมประกายขึ้นในดวงตาของเฉินเซี่ยง เขาพุ่งความสนใจไปยังตระกูลเหยาผู้ที่ส่งคนมาสังหารเขา ถามต่อว่า ตอนนี้พวกมันอยู่ไหน ระหว่างทางไปเมืองโหวหวาง มือสังหารกล่าวเฉินเซี่ยงยกมือสังหารขึ้นด้วยเสื้อคลุมสีดำของมันพร้อมถาม เจ้ายังพยายามสังหารผู้เยาว์ในตระกูลเหล่านั้นด้วยใช่หรือไม่ ใช่ มือสังหารตอบสีหน้าของเฉินเซี่ยงเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลเหยา ทำไมตระกูลเหยาถึงได้พยายามสังหารผู้เยาว์ของตระกูลเหล่านั้นที่เข้าร่วมงานเลี้ยง เฉินเซี่ยงถามอีกครั้ง ข้าไม่ทราบ มือสังหารกล่าวจากนั้นเฉินเซี่ยงถามต่ออีกไม่กี่คำถามเมื่อเขาไม่อาจเค้นข้อมูลจากมือสังหารได้เพิ่มแล้วเขาจึงสังหารพร้อมกับเผาร่างของมันไปด้วยท้องฟ้าล้วนถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด ดวงดาวมากมายต่างส่องแสงแพรวๆอยู่เกลื่อนฟ้าทันใดนั้นปรากฏเส้นแสงสีแดงเพิ่มสูงทั่วท้องฟ้ามันดูคล้ายกับดาวตกแต่ดาวตกจะไม่เลื่อนที่ในแนวนอนเช่นนี้แสงนั่นแน่นอนว่าเป็นเฉินเซี่ยง หลังจากที่เขาใช้ทักษะปีกแห่งหงเพลิงเขาได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนในทันทีเพื่อไล่ล่าผู้อาวุโสลำดับที่7แห่งตระกูลเหยาแน่นอนว่ามันเป็นผู้อาวุโสตระกูลเหยาที่ได้รับบาดเจ็บเพราะเขาปลดปล่อยปราณแท้จริงและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นปีกไม่เพียงมันเผาผลาญสัมผัสศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากแต่มันยังเผาผลาญปราณแท้จริงปริมาณมากไปพร้อมๆกันด้วยแต่เมื่อเขาฝึกปราณแท้จริงแห่งธาตุทั้งห้า มีเพียงคุณลักษณะแห่งไฟของปราณแท้จริงแห่งหงเพลิงเท่านั้นที่เผาผลาญสัมผัสศักดิ์สิทธิ์และปราณแท้จริงขณะที่ปราณแท้จริงแห่งมังกรครามในร่างกายของเขานั้นกลับเหลือกินเหลือใช้ สมควรรู้ว่าทักษะการต่อสู้ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนปราณแท้จริงให้กลายเป็นปีกนั้นมีไม่มากทักษะประเภทนี้ล้วนเข้มงวดเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากปราณแท้จริงนั้นจำเป็นต้องปล่อยออกมาจากแผ่นหลัง ซึ่งต้องควบคุมสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อย่างแม่นยำเพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นปีกมันทำให้ดูราวกับปีกของนกข้อผิดพลาดเพียงน้อยนิดย่อมสามารถทำให้ผู้ใช้ร่วงหล่นลงจากท้องฟ้าได้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมาก ทักษะการต่อสู้ประเภทนี้ถูกยอมรับว่าเป็นสมบัติโดยเหล่านักสู้เฉินเซี่ยงเรียนรู้มันมาจากเป่ยอยู่อยู่และซูเหมยเหยาที่แม้แต่ภายในนิกายผู้ฝึกตนเหล่านั้นยังจัดว่าทักษะประเภทนี้เป็นทักษะที่หาได้ยากยิ่ง ดังนั้นในช่วงเวลาที่เฉินเซี่ยงใช้ออกซึ่งทักษะนี้เขาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเขาต้องการไล่ตามขบวนของผู้อาวุโสตระกูลเหยาโดยไม่ให้เสียเวลาหากผู้อื่นพยายามสังหารเขาได้ เหตุใดเขาจะทำเช่นเดียวกันไม่ได้เล่า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ